มีดเหน็บแบบนี้นะ มีดหมอก็มีนะโหเป็นร้านรวมมีดทั้งหมดเลยนะ มันก็จะอลังการแบบนี้แหละนะฮะที่700ไร่นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะขยับไปอีกนิดนึงนะคุณผู้ชมครับเพราะว่า จะมีมีดแปลกๆเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ นี่ข้างในนี้นะผมจะค่อยๆส่องค่อยๆซูมให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะเป็นด้ามหมูป่าอะไรประมาณนี้นะ ถ้าดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่มีดใหม่นะครับ น่าจะเป็นมีดเก่าด้วยแหละ นะ เป็นมีดเก่าหมดเลยใช่ไหมฮะป๋า
มือหนึ่งครับ
เป็นมีดมือหนึ่ง อ๋อแต่ทรงมัน
ดำเพราะว่าลูกค้าจับเยอะ
ลูกค้าจับเยอะใช่ไหม
ที่มือ
สั่งทำค่ะสั่งทำด้วยค่ะ
ผมชอบแบบขี้มือแบบนี้นะเอาเข้าตรงๆผมชอบขี้มือชอบความเก่าแบบนี้นะ
ค่ะ
จับเลยคุณผู้ชม <laughs> ประมาณนั้นนะ เป็นมีดแต่ว่ามาขายที่700ไร่ทุกอาทิตย์ใช่ไหม
วันพฤหัสกับวันเสาร์
ทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์นะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับก็คืออยากจะให้คุณผู้ชมมาที่นี่นะครับที่700ไร่นะครับก็จะเจอร้านมีดแบบนี้แหละ